สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังเสียงธรรมสุขใจ Channel จากรายการเสียงธรรมสร้างสุข วันนี้นำเสนอพุทธประวัติเรื่อง พระนันทเถระศากยะ เอตทัคคะสาวก ผู้สำรวมในอินทรีย์ พระนันทเถระศากยะหรือพระนันทเถระ เป็นพระภิกษุสาวก เอตทัคคะ ในศาสนาของพระโคตมะโคดมพุทธเจ้า นับเนื่องในพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ รูปที่สำคัญในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล พระนันทเถระศากยะเป็นพระประยุรญาติของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าชายนันทะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กับพระนางมหาประชาบดีโคตมี มีพระกนิษฐภคินีคือเจ้าหญิงรูปนันทา ซึ่งต่อมาออกบวชเป็นพระรูปนันทาเถรี พระนันทเถระศากยะ ออกผนวดด้วยความจำใจ เพราะมีความเกรงใจต่อพระพุทธองค์ที่ชวนท่านออกผนวดในวันที่ท่านจะอภิเษกสมรสกับพระนางรูปนันทา นางชนบทกัลยาณี ผู้เป็นพระกนิษฐภคินี เพราะศากยวงศ์จะไม่ยอมอภิเษกสมรสกับราชวงศ์อื่นที่มีฐานะต่ำกว่า ทำให้ในช่วงแรกที่ท่านออกผนวด ท่านไม่ได้มีความตั้งใจในการปฏิบัติธรรมเลย เพราะความที่มีความตั้งใจจะลาผนวด แต่หลังจากท่านได้สติแล้ว จึงได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรจนบรรลุพระอรหันต์ได้ในที่สุด โดยหลังจากบรรลุธรรมแล้ว ท่านกลับกลายเป็นผู้มีความสำรวมระวังอินทรีย์เป็นอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านให้เป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้ทรงอินทรีย์สังวร หรือสำรวมอินทรีย์ ขอเชิญติดตามรับฟังพุทธประวัติเรื่อง พระนันทศากยะเถระ เอตทัคคะ มหาสาวกผู้สำรวมในอินทรีย์ พระนันทเถระศากยะเกิดในวรรณกษัตริย์ ในกรุงกบิลพัส พระนันทเถระศากยะเป็นพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้า โดยท่านเป็นพระนุชาต่างพระราชมารดาของพระพุทธเจ้า พระราชบิดาของท่านคือพระเจ้าสุทโธทนะ ศากยราชาพระมหากษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัส โดยเป็นพระราชบิดาร่วมพระองค์กับเจ้าชายสิทธัตถะ พระราชมารดาของนันทศากยะมีพระนามว่าพระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้เป็นพระมาตุฉา หรือพระน้านางของพระพุทธองค์ ซึ่งเคยเป็นผู้อภิบาลเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อยังทรงพระเยาว์ พระนันทเถระศากยะ มีพระกนิษฐภคินีหรือน้องสาวพระนามว่า นันทาหรือรูปนันทา ต่อมาออกบวชเป็นภิกษุณี มีนามว่าพระรูปนันทาเถรี เอตทัคคะผู้ยินดีในฌาน พระนันทเถระศากยะ เมื่อครั้งท่านเป็นพระราชกุมารโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ ท่านมีความเป็นอยู่อย่างกษัตริย์มหาศาล พระบิดาหวังให้ท่านได้สืบราชสมบัติ จึงทรงจัดให้ท่านอภิเษกสมรส เจ้าชายนันทศากยะ ออกผนวดในวันที่ทรงจะเข้าอภิเษกสมรสกับพระนางรูปนันทา นางชนบทกัลยาณี ซึ่งเป็นพระกนิษฐภคินี เพราะศากยวงศ์จะไม่ยอมอภิเษกสมรสกับราชวงศ์อื่นที่มีฐานะต่ำกว่า เมื่อพระเจ้าสุโธทนะ ได้นิมนต์พระพุทธองค์เพื่อมาโปรดแสดงธรรมแก่พระประยุรญาติ ดังนั้นเมื่อพระศาสดาทรงแสดงธรรมมาจากอันประเสริฐ ให้พระประยุรญาติทรงทำการอนุเคราะห์แก่สัตว์โลก พระพุทธองค์จึงได้เสด็จไปยังพระนครกบิลพัส ทรงกระทำฝนโบกครพัสสะ ให้เป็นอัตถุปติ คือเหตุให้มีเรื่องเกิดขึ้น กับพระประยุรญาติทั้งหลาย ฝนโบกขรพัสเป็นฝนที่มีสีแดง ตกลงเป็นฝอยๆเหมือนหิมะตก ผู้ที่ถูกฝนโบกขรพัส ถ้าต้องการจะให้เปียกก็เปียก ถ้าไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่เปียก เมื่อตกลงถึงพื้นแล้วก็จะละลายหายไป เปรียบเสมือนน้ำฝนที่ตกลงบนใบบัว ใบบัวก็จะไม่เปียก ฝนโบกขรพัสนั้นเป็นฝนมหัศจรรย์ ได้ตกแล้วครั้งหนึ่งในกรุงกบิลพัส ท่ามกลางพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้า อันเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าเทศนาเรื่อง พระเวสสันดรชาดก ซึ่งเป็นมหาชาติ เป็นชาติใหญ่และชาติสุดท้ายของการบำเพ็ญทานบารมีของพระโพธิสัตว์ ในวันที่หนึ่งเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จไปยังกรุงกบิลพัส ได้ทรงแสดงธรรมโดยตรัสเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดก โปรดแก่พระประยุรญาติแล้ว พระพุทธองค์จึงได้เสด็จเข้าไปบิณฑบาตต่อในพระราชวัง ส่วนในวันที่สอง พระบรมศาสดาได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระเจ้าสุทโธทนะพระพุทธบิดา ซึ่งส่งผลให้พระเจ้าสุทโธทนะสำเร็จโสดาปัตติผล และในเวลาต่อมาพระบรมศาสดาได้เสด็จเข้าไปสู่นิเวศ โปรดแสดงธรรมแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านางของพระพุทธองค์ ผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะในวัยพระเยาว์ เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์แล้ว ทรงสำเร็จโสดาปัตติผลเช่นเดียวกัน ในวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ได้เสวยพระกยาหารเช้าในพระราชนิเวศแล้ว เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะประทับอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง จึงทูลเล่าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในเวลาที่พระองค์ทรงทำทุกกรกิริยา มีเทวดาองค์หนึ่งเข้ามาหาหม่อมฉัน บอกว่า พระโอรสของพระองค์ทิวงคตแล้ว หม่อมฉันไม่เชื่อถ้อยคำของเทวดานั้น จึงคัดค้านเทวดาว่า บุตรของข้าพเจ้ายังไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ย่อมไม่ทำการะ ทำการะหรือมรณะหมายถึงความตาย เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เมื่อตรัสดังนี้แล้ว ตรัสต่อว่ามหาบพิตร บัดนี้พระองค์จักเชื่อได้อย่างไร แม้ในกาลก่อน เมื่อเขาแสดงร่างกระดูกแก่พระองค์ ทูลว่าบุตรของพระองค์ทิวงคตแล้ว พระองค์ก็ยังไม่ทรงเชื่อ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสมหาธรรมปาลชาดก มหาธรรมปาลชาดก หมายถึง การที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงความไม่เชื่อง่ายของพระเจ้าสุทโธทนะ เมื่อจบคาถา ธรรมคาถาเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็ดำรงอยู่ในอนาคามีผล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดพระพุทธบิดาให้ดำรงอยู่ในผลสามประการ ด้วยประการฉะนี้แล้ว ซึ่งมีภิกษุสงฆ์แวดล้อม และก็ได้เสด็จกลับไปสู่กรุงราชคฤห์อีก เพราะทรงรับปฏิญญาไว้กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เพื่อประโยชน์แก่การเสด็จมาสู่กรุงสาวัตถี ในการบำเพ็ญบารมีโปรดแก่ชาวเมืองสาวัตถี ครั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จบำเพ็ญพุทธกิจ โปรดแก่อนันถบิณฑิกะเศรษฐี และแก่ชาวเมืองสาวัตถีเรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้แสดงธรรมที่พระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์จึงเสด็จไปจำพรรษาในพระเชตวันมหาวิหารนั้น ในวันเวลาต่อมา ซึ่งเป็นวันวิวาหมงคลของเจ้าชายนันทะ กับพระนางรูปนันทา นางชนบทกัลยาณี ในวันที่มีพิธีอภิเษกสมรสนั้น พระปริยญาตได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไปรับภัตตาหารภายในพระราชฐาน เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว ได้ทรงอนุโมทนา แล้วตรัสอวยพรให้พรเพื่อเป็นสิริมงคล และเสด็จกลับ โดยมีเจ้าชายนันทะถือบาตรตามเสด็จ เจ้าชายนันทะได้นึกลำพึงอยู่ในใจว่า ถ้าพระพุทธองค์รับบาตรในที่แห่งใด ก็จะรีบกลับมา ซึ่งไม่สามารถจะทูลเตือนพระพุทธองค์ได้ แต่พระพุทธองค์ทรงทราบว่าเจ้าชายนันทะมีบารมีสมควรแก่อริยผล จึงทรงใช้อุบายไม่รับบาตรคืนจากเจ้าชายนันทะ เจ้าชายนันทะจึงจำต้องถือบาตรตามเสด็จกลับไป ทำให้พระนางรูปะนันทาหรือนางชนบทกัลยาณี เกิดความกังวล และร้องขอวิงวอนให้เจ้าชายนันทะรีบเสด็จกลับ เพื่อทำพิธีอภิเษก ทำให้เจ้าชายนันทะถือบาตรตามเสด็จพระพุทธองค์ ด้วยความกระวนกระวายใจ และด้วยความเคารพในพระตถาคต จึงมิอาจทูลเตือนว่าขอพระองค์ทรงรับบาตรไปเถิดพระเจ้าข้า ได้แต่คิดอย่างนี้ว่า พระศาสดาคงจะทรงรับบาตรที่หัวบันได แม้ในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ได้ทรงรับ เจ้าชายนันทะยังคิดอีกว่า คงจักทรงรับที่ริมเชิงบันได แม้ในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับ เจ้าชายนันทะก็คิดอีกว่าจักทรงรับที่พระลานหลวง แม้ในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับ เจ้าชายนันทะจึงมีความปรารถนาจะเสด็จกลับ แต่จำเสด็จไปด้วยความไม่เต็มพระทัย ด้วยความเคารพในพระตถาคต จึงไม่สามารถจะทูลว่าขอพระองค์ทรงรับบาตรเถิด โดยทรงเดินไปและนึกว่า พระพุทธองค์จักทรงรับในที่นี้ พระองค์จักทรงรับในที่นั้น ซึ่งในขณะนั้นมีหญิงในพระราชวังเห็นอาการนั้นแล้ว จึงรีบไปบอกแก่พระนางรูปนันทา นางชนบทกัลยาณีว่า พระแม่เจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพาเจ้าชายนันทะเสด็จไปแล้ว คงจักพรากเจ้าชายนันทะจากพระแม่เจ้าเป็นแน่ ฝ่ายพระนางรูปนันทานางชนบทกัลยาณีเมื่อได้ยินคำนั้นแล้ว มีหยาดน้ำตาไหลออกมา ซึ่งขณะนั้นได้เกล้าผมได้เพียงกึ่งหนึ่ง จึงรีบกลับไปทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้า ขอพระองค์พึงด่วนเสด็จกลับมา คำของนางนั้นประหนึ่งตกไปขวางตั้งอยู่ในพระหทัยของเจ้าชายนันทะ แม้พระศาสดาก็ยังไม่ทรงรับบาตรจากหัตถ์ของเจ้าชายนันทะเลย ทรงนำเจ้าชายนันทะไปสู่พระวิหาร แล้วตรัสว่า นันทะ เธออยากบวชไหม เจ้าชายนันทะแม้ไม่เต็มใจที่จะออกผนวช แต่ด้วยความเกรงพระทัยและมีความเคารพในพระพุทธเจ้า จึงไม่กล้าทูลว่าจักไม่บวช กลับทูลไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจักบวชพระเจ้าข้า เจ้าชายนันทะจึงจำต้องทรงออกผนวชในวันนั้นเอง ด้วยความฝืนใจว่าจะบวช พระศาสดารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้ากระนั้นเธอทั้งหลายจงให้นันทะบวชเถิด พระนันทะเมื่อออกบวชแล้วอยากสึก เมื่อเจ้าชายนันทะได้ออกบวชเป็นพระนันทะเถระแล้ว มีความกังวลคำนึงถึงแต่คำร้องขอของพระนางรูปนันทา นางชนบทกัลยาณี ที่ร้องสั่งไว้อยู่เสมอ โดยให้รีบเสด็จกลับ พระนันทะจึงมีความกระวนกระวาย ไม่มีความตั้งใจอันใดที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ท่านพระนันทะจึงบอกเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่ยินดีที่จะประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถที่จะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ ข้าพเจ้าจะกล่าวคืนสิกขาบทแล้วสึก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับความเป็นไปนั้นแล้ว จึงรับสั่งให้หาท่านพระนันทะมาเข้าเฝ้าและตรัสคำนี้ว่า จริงหรือนันทะ ได้ยินว่าเธอบอกแก่ภิกษุทั้งหลายรูปว่า เธออยากจะสึก พระนันทะจึงกราบทูลว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถจะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า จะกล่าวคืนสิกขาบทแล้วสึกหรือ พระนันทะจึงกราบทูลว่า จริงอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่านันทะ ก็เธอได้ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถจะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ จะกล่าวคืนสิกขาศึกไปเพื่อเหตุอะไร พระนันทะจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ออกจากเรือน ของนางรูปนันทาหรือนางชนบทกัลยาณีผู้สากิยะ เมื่อรัดผมอันเกล้าได้เพียงกึ่งหนึ่ง ได้ร้องสั่งคำสั่งนี้กับข้าพเจ้าพระองค์ว่า ข้าแต่พระลูกเจ้า ขอพระลูกเจ้าพึงด่วนเสด็จกลับมา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นั้นหวนระลึกถึงคำนั้นอยู่เสมอ จึงไม่ยินดีที่จะประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถจะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ จักกล่าวคืนสิกขา และลาศึกไป พระบรมศาสดา ได้ทรงพาพระนันทะท่องเทวโลก เมื่อพระพุทธองค์ได้ยินคำนั้นแล้วในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงจับ ท่านพระนันทะที่พระพาหา แล้วนำไปสู่ดาวดึงส์เทวโลกด้วยกำลังพระฤทธิ์ พระบรมศาสดา เมื่อทรงทราบเรื่อง จึงพาพระนันทะ พาเที่ยวจารึกไปยังดาวดึงส์เทวโลก ให้ได้เห็นนางเทพธิดาที่มีรูปสวยงามกว่าพระนางรูปนันทานางชนบทกัลยาณีนั้น เพื่อให้พระนันทะละความรักในรูปของนางชนบทกัลยาณี เพื่อมุ่งหมายที่อยากจะได้รูป หญิงสวยๆงามๆยิ่งกว่านั้นต่อไป ซึ่งเป็นพระอุบายของพระพุทธองค์ พระนันทะประพฤติพรหมจรรย์ เพื่ออยากจะได้หญิงงาม เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พระนันทเถระว่า ถ้าเธอได้ปฏิบัติธรรม จะหาหญิงงามๆซึ่งมีความสวยงามกว่า นางรูปนันทาให้ จนในที่สุดพระบรมศาสดา ได้ออกบุพระโอษฐ์ว่า รับประกันว่า ถ้าพระนันทะตั้งใจจะประพฤติพรหมจรรย์แล้ว พระองค์จะทรงรับรองที่จะหาหญิงสวยๆงามๆมาให้ ซึ่งตั้งแต่นั้นมา พระนันทะได้ยินก็ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออยากจะได้หญิงที่มีรูปสวยๆงามๆ ทำให้ข้อความที่พระพุทธองค์พูดนั้นแผ่กระจายไปทั่ว เมื่อพระสงฆ์ที่ทราบเรื่อง จึงพากันล้อเลียนท่านพระนันทะ พระนันทะถูกล้อเลียนว่าเป็นลูกจ้าง หมู่พระภิกษุสงฆ์ที่พากันล้อเลียนท่านว่าพระนันทะเป็นลูกจ้าง เขาว่าท่านพระนันทะเป็นลูกจ้าง เขาว่าท่านนันทะถูกซื้อมาประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุอยากจะได้นางเทพอัปสรทั้งหลาย เขาว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ารับประกันท่านนันทะนั้นที่จะได้นางเทพอัปสรห้าร้อยนาง ซึ่งมีเท้าเหมือนไก่ ท่านพระนันทะเมื่อได้ยินก็เกิดความละอายแก่ใจคิดว่า ภิกษุพวกนี้ไม่ได้พูดถึงผู้อื่นเป็นแน่ พูดถึงเราแน่ การกระทำของเราไม่ถูกต้องแน่แล้ว ทำให้พระนันทะเกิดความละอายใจ จึงหลีกหนีไปบำเพ็ญเพียรอยู่แต่เพียงลำพังผู้เดียว จนในที่สุด พระนันทะได้สติว่า ความรักไม่มีที่สิ้นสุด ความรักทำให้เกิดความทุกข์ และความเศร้าโศกเสียใจไม่มีที่สิ้นสุด ท่านพระนันทะจึงเกิดความไม่ประมาท บำเพ็ญเพียร เจริญวิปัสสนา จนได้บรรลุพระอรหันต์ เมื่อท่านพระนันทะได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ปรากฏว่าท่านกลายเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ ด้วยเหตุนี้ในภายหลังพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ได้ทรงสถาปนาพระเถระไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นยอดกว่าเราภิกษุสาวก ผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย หรือเป็นผู้สำรวมสังวรในอินทรีย์ บุพกรรมในอดีตของพระนันทะ ท่านพระนันทะเถระ ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านพระนันทะเถระได้ถือปฏิสนธิในครอบครัวหนึ่ง ในกรุงหังสวดี เมื่อเจริญวัยแล้ว เมื่อได้มาฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา เห็นพระศาสดาปทุมุตตระ ได้ทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นยอดของเหล่าภิกษุสาวก ผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย จึงกระทำกุศลให้ยิ่งยวดขึ้นไป เพื่อปรารถนาในตำแหน่งนั้นบ้าง ท่านได้ทำกุศลจนตลอดชีวิต เวียนว่ายอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก จนในที่สุดในชาติสุดท้ายได้มาประสูติในสมัยของพระพุทธองค์ ในฐานะเป็นพระอนุชาต่างพระมารดากับเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าสุทโธทนะ ทั้งสองพระองค์ บั้นปลายพระชนชีพของพระเจ้านันทเถระ ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาไม่ได้ระบุว่าท่านพระนันทเถระดับขันธปรินิพพานเมื่อใดและที่ใด เมื่อท่านได้ทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาแล้ว และท่านคงดำรงธาตุขันธ์อยู่พอสมควรแก่กาลเวลาจึงได้ปรินิพพาน แหล่งที่มาของข้อมูลเนื้อหาพุทธประวัติเรื่อง พระนันทเถระศากยะ เอตทัคคะ สาวกผู้สำรวมในอินทรีย์ เว็บไซต์ วิชาธรรม ดอท คอม เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ อุทยานธรรม ดอท โอ อาร์ จี เว็บไซต์ เดจนียส ดอท คอม เว็บไซต์ ที เอช ดอท วิกิพีเดีย ดอท คอม เว็บไซต์ ธรรมพีเดีย ดอท คอม เว็บไซต์ ดราม่าโฮม ดอท คอม เว็บไซต์ บรอดโพสติ้ง ดอท คอม ที่มาของรูปภาพ บทสรุปพุทธประวัติเรื่อง พระนันทเถระศากยะ เอตทัคคะมหาสาวกผู้สำรวมในอินทรีย์ พระนันทเถระศากยะ เมื่อท่านได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ปรากฏว่าท่านเป็นผู้สำรวมระวังอินทรีย์ หรือสังวรในอินทรีย์ พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมและได้สถาปนาพระนันทเถระเป็นยอดกว่าเหล่าภิกษุสาวกทั้งหลาย โดยเป็นเอตทัคคะผู้สำรวมในอินทรีย์ หรือสังวรอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์หรือสังวรอินทรีย์ คือสภาพธรรมที่เป็นใหญ่ในธรรม ซึ่งในอินทรีย์ประกอบด้วย ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เป็นอินทรีย์ทั้งหกประการที่เป็นใหญ่ คือเป็นใหญ่ในการรู้ กระทบสิ่งที่มาปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นทางตา เสียง กระทบกลิ่น กระทบรส กระทบสิ่งที่มาสัมผัส และเป็นใหญ่ในการคิดนึก ส่วนในการสังวรหรือการสำรวมนั้น เป็นการสังวรด้วยกุศลธรรม คือด้วยสติ ขันติ ปัญญา และวิริยะ การสำรวมอินทรีย์จึงเป็นการสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ โดยใช้สติและปัญญา รู้ความจริงของสภาพธรรมที่มีอยู่ในขณะนั้นว่าเป็นธรรมไม่ใช่ตัวเรา ขณะที่เห็นนั้น อกุศลก็จะไม่เกิด แต่จะเกิดกุศล เพราะรู้ความจริงว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สิ่งที่เห็น เช่น ในการสำรวมตา เป็นการสังวรทางตา ในการสำรวมการได้ยิน เป็นการสำรวมทางหู เป็นต้น การสำรวมอินทรีย์หรืออินทรีย์สังวร จึงเป็นเรื่องของสติและปัญญา ที่รู้ความจริงของสภาพธรรม ที่ปรากฏทางทวารทั้งหก คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ซึ่งอยู่ในชีวิตประจำวัน โดยไม่เกิดอกุศล แต่เป็นกุศลเกิดขึ้นแทน เพราะรู้ความจริงในสิ่งที่ปรากฏทางทวารทั้งหกว่า เป็นธรรมไม่ใช่เรา ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทุกแหล่ง ที่ได้นำมาเรียบเรียงเป็นพุทธประวัติเรื่อง พระนันทเถระศากยะ เอตทัคคะมหาสาวกผู้สำรวมในอินทรีย์ ขออานิสงส์ที่รับประโยชน์จากพุทธประวัติเรื่องนี้ จงดลบันดาลให้ท่านเจ้าของข้อมูลทุกแหล่ง ตลอดจนท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบกับความสุขกาย สุขใจ มีความเจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ไร้โรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอยุติรายการเสียงธรรมสร้างสุขแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามรายการดีๆที่น่าสนใจในโอกาสต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเผยแพร่ข้อมูลดีๆสู่ผู้ที่ฟังที่สนใจ เพื่อเป็นวิทยาทาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ชมพูพันทิพย์